น้องจะอยู่คนเดียวครับ ผมจะอยู่คนเดียว ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่สวยที่สุดและได้ขึ้นหน้าปกแน่เลยครับ เดี๋ยวพี่ริต้าจะลองดูนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทยอมไก่พูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแบบเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนมาดูการแข่งตกแต่งสวน Grow Garden ในแบบโบกนั่นนะคะเย้ เนื่องจากว่า map Grow Garden นะคะเรียกว่าเป็น map ที่ยอดนิยมมากที่สุดในตอนนี้ก็เลยทีเดียวเชียวในเกม Roblox นะคะก็คือไม่ว่าการอัปเดตของเขาแต่ละครั้งนะคะ ครั้งไหนเนี่ยทำให้ระบบของ Roblox ล่มนู่นนี่นั่นค่ะเพราะคนเล่นเยอะมาก แต่ว่าที่พี่ริต้าเนี่ยไม่ได้มาอัดคลิป map Grow Garden เนี่ยเพราะว่าคนมันเข้าได้น้อยนะคะ แล้วพี่ริต้าเนี่ยมีเรียกว่าสโลแกนของพี่ริต้าคือต้องเล่นกับ เอฟ ซี ได้ แล้วแล้วมันเข้าได้ห้าคนนะคะพี่ริต้าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบ Grow Garden นะคะปลูกผักพืชผักสวนครัวนะคะ ในแบบบุ๊กแทนนั่นเองพอ เอฟ ซี ได้เข้าเยอะนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆที่จะมาร่วมแข่งปลูกผักไปด้วยกันนะคะ ก็มีน้องน้ำมนต์นะคะ น้องอะตอมฟอรัน น้ำหอมนะคะ จินนี่ น้องคอปเตอร์ น้องน้ำหนาวนะคะ โทมัส เจเจ จูจี้ น้องไนท์นะคะ ข้างบนก็จะมีน้องเมธอ้อนนะคะ แล้วก็น้องแคปเทนนะคะ แล้วก็น้องสไปซ์นั่นเอง ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพแบบริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มเข้าคุยแคทกันนะคะที่ ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าเข้าคุยแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาชีพแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ในเกม Roblox ด้วยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวดำชมพู ซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยใครที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะ ฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการแข่งปลูกผักทำสวนในวันนี้ในแบบบุ๊กเลยว่ะค่ะ ไป อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงขึ้นรถเลยนะคะนี่ รถนี่คือรถปลูกผักทำสวน something พี่ริต้าขอหน้าข้างบนนะคะ เพราะว่าสวยงามมาก คือพี่ริต้าไม่เข้าพวกที่สุดเลยในขณะที่น้องๆแต่งตัวกันแบบอลังกืออลังการมากเวอร์ พี่ริต้าแต่งตัวไหมคะแต่เดี๋ยวพี่ริต้าเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ ให้ให้เข้ากับน้องๆนะคะ ไม่คิดว่าน้องๆจะแต่งตัวกันจัดเต็มกันขนาดนี้นะคะเนี่ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมาเลย จริงๆมีรถสองคันเลยนะคะ มีรถน้องไนท์นะคะ and the สไปนะคะ พี่ริต้าก็คันไหนใกล้สุดพี่ริต้าก็ขึ้นคันนั้นนะคะ ก็ไปกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปนี่นะคะ แล้วก็ไปพร้อมกันสองคันอย่างนี้นะคะ อยากจะแข่งแข่งรถกันหรือเปล่านะคะเนี่ย แล้วมีคนโดนแทดโดนแทดมาโดนทอดทิ้งหนึ่งคนด้วย พี่ริต้าเผากราฟิกก่อน ปุ๊บโอเคไปกันเลยดื้อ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 ไปค่ะแยกย้ายค่ะแยกย้ายค่ะฝูงชนนะคะฝูงชนแยกย้ายได้เลยค่ะลบลบรถทิ้งได้เลยนะคะอ่ะจะแข่งเดี่ยวแข่งคู่แข่งทีมวันนี้พี่ริต้าฟรีสไตล์ไม่ได้จับกลุ่มให้น้องๆจับกลุ่มกันเองเลยนะคะหนึ่งถึงสี่คนใครอยากอยู่เดี่ยวใครอยากอยู่คู่ใครอยากทำคนเดียวอะไรได้หมดเลยนะคะพื้นที่ไม่พอไปใช้ฝั่งนู้นได้เหมือนเดิมกติกาเราง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะสู้ๆนะคะทุกคนข้างบนนะคะพื้นที่ข้างข้างบนยังมีพื้นที่อยู่ไหมน้องบอกพี่ริต้าครับครับว่าไงครับน้องบอกไม่มีคู่ไม่มีคู่ทำเดี่ยวได้ค่ะได้ใครไม่มีคู่ทำเดี่ยวได้นะคะแล้วแต่หรือว่าจะไปขออยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็ได้นะคะสู้ๆนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวพี่ริต้าขออนุญาตแต่งตัวนิดนึงให้ให้เข้าธีมนะคะโดยการหาเสื้อริต้าคิทแคทสีเขียวดีกว่าเนาะ เออตอนนี้ไม่เข้าธีมเลยนะคะเนี่ยไหนดูซิเสื้อริต้าคิทแคทสีเขียวอันนี้คอลเลกชันเก่าไม่แน่ใจว่ามีคอลเลกชันใหม่ไหมสีเขียวเอาจริงพี่ริต้าเนี่ยที่เป็นเจ้าของเสื้อเนี่ยก็จำไม่ได้นะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูซิมิ้นท์ป้าสีมิ้นท์มีแค่นี้แหละค่ะ โอเคนั้นเอาเป็นสีนี้ไปก่อนละกันแล้วก็ กางเกงกางเกงยีนก็น่าจะได้อยู่หรือกางเกงต้องเป็นสีน้ำตาลแต่งตัวอะไรของพี่ริต้าคะเนี่ยอ่ะเป็นอย่างนี้ก็ได้น่ารักน่ารักแล้วก็พวกปลูกสวนใดๆนะคะต้องมาค่ะเอ้ยเราน่าจะเขียน search คำว่า garden น่าจะดูครอบคลุมกว่า garden นี่พืชผักทำสวนนะคะจัดเต็ม เอาด้วยค่ะน้องๆมี accessory พี่ริต้าเอาด้วยนะคะ นี่นะคะ go garden มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหลังฮะความเป็นสวนละเมียดละไมอะไรเอามาให้หมดเลยอะไรเนี่ยน้องบอกพี่ริต้าเป็นตากล้องได้ไหมได้ค่ะเอาเลยอยากทำอะไรทำเลยค่ะพี่ริต้าการคลิปของพี่ริต้านะคะฟรีสไตล์ที่สุดแล้วอยากทำอะไรทำเลยค่ะเชิญนี่โอ้โหชบาแก้วมีแบบสวนแบบน่ารักน่ารักเหรอโอ้โห อลังการมากค่ะ Go Garden นะคะเฮ้ยมีพงมีพริกด้วย เว้ยน่ากลัวหรือบางทีพี่ริต้าควรเปลี่ยนทรงผมดีแต่นี่มันเป็น signature ของพี่ริต้านะเปลี่ยนไม่ได้ค่ะเป็น signature โอเคประมาณนี้นะคะพี่ริต้าว่าข้างหลังรกไปนิดนึงพี่ริต้าว่าเอาออกดีกว่าอืมเอาอันนี้ออกดีกว่าให้เป็นโล่งๆดีกว่านะคะ อย่างนี้ดีกว่า <laughs> โคตรตลกเลยฮะตอนนี้ขอสำรวจก่อนว่ามีกี่ทีม มีอะตอมหนึ่งทีมอะตอมยังไม่เริ่มเลยอะตอมสู้ๆนะคะมีโทมัสนะคะที่ก็เพิ่งเริ่มนะคะ Garden คิดแท้เอ้ยเราต้องเปลี่ยนถังสีไหมมีถังสีอะไรที่แบบเหมาะ Garden อะไรอย่างเงี้ยสีเขียวไหมแต่จริงๆปกติมันก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วป่ะมันจะแตกต่างอะไรไหมนะ มันแลดูเป็น Garden นี่ Garden Kit Kat นะคะจริงๆน่าจะเป็นคำว่า Kit Kat Garden นะคะน้ำมนต์คู่พลาน้ำหอมนะคะอันนี้ทีมสามคนเลย ทีมสามคนนี่คาดหวังนะคะต้องออกมาดีนะคะน้ำหนาวเดี่ยวเลยนะคะโอ้โหใส่เดี่ยวได้หมดตรงนี้ว่างอยู่นะคะเดี๋ยวนะ วันนี้น้องๆแข่งกันน้อยจังเลยอะตรงนี้ว่างนะอ๋อมีคนไปฝั่งนู้นด้วยเหรอ ปะใช่ปะ ทั้งๆที่ตรงนี้ก็ว่างนะคะแล้วจะไปเป็น introvert นะตรงนั้น <laughs> ใช่ไหมน่ะ มีนั่นน่ะ โอ้โห กี่ส่วนครับเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าครับเป็น introvert นะคะ แล้วมีอะไรเนี่ยข้างหน้าบ้านนะเพียบเลย พ็อปจะพอไหมคะเนี่ย งงมาก แค่ตรงนี้ก็หมดไปแปดล้านพ็อปแล้วระวังปลูกสวนไม่พอนะคะเนี่ยมัวแต่ทำอะไรเนี่ยพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เป็นลูกศรนะคะงงๆสู้ๆนะคะทุกคน มีเดี่ยวแต่ไม่ใช่หมาป่าเดียวดายอะงงมาก มีจูจี้นะคะจูจี้ comeback นะคะจูจี้ comeback นี่เฮ้ยเหมือนจูจี้แบบเริ่มได้ได้อะไรขึ้นมาแล้วนะเออเริ่มตั้งหลักแหล่งแล้วแต่ตรงนี้ของใครเอาออกด้วยนะลูกอันนี้สไปซ์นะคะชาวสวนสไปซ์นี่น่ารักเชียว <laughs> น่ารักอะแต่งตัวน่ารักดีนะคะควรจับเวลาไหมเนี่ยน้องจะใช้เวลาแปดชั่วโมงไหมเนี่ยลูกเจเจบอกรกมากค่ะตรงนี้บ้านอะตอมอะตอมต้องเริ่มได้แล้วนะคะไม่งั้นจะไม่ทันนะเสียดายพื้นที่สองอันนี้ว่างข้างบนก็ว่างนะคะว่างเยอะมากสู้ๆค่ะตอนนี้นะคะสิบล้านนาทีผ่านไปนะคะเราไปดูกันว่าตอนนี้น้องมีความคืบหน้าอะไรใดๆแล้วบ้างนะคะนี่เฮ้ยปกติโทมัสอ่ะเขาจะแบบเสร็จเป็นคนสุดท้าย <laughs> แต่นี่เขาเลยดูแบบมีความคืบหน้าสุดๆโทมัสอยู่คนเดียวปะอยู่กับใครเนี่ยอ๋ออยู่กับจินนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมปกติจะอยู่กับพัชชาไหมหรออ๋อหลังๆดูอยู่กับจินนี่ละค่ะโอเคก็ดูสวยงามดีนะคะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะเออดีเลยนะคะเออและดูมีความคืบหน้าสุดๆไปเลยนะคะอะตอมนะคะอยู่คนเดียวนะคะค่อนข้างลำบากนิดนึงพอปจะพอไหมเนี่ยจริงพี่ลิต้าล่ะสงสัยจริงๆแล้วว่าคนที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาพอพอไหมอ่ะดูสิอันนี้ยินดีต้อนรับนะคะของแคปเทนนะคะของแคปเทนปะแคปเทนปะที่มั่นๆหน่อยอ่ะที่ที่ที่น้องค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าน้องจะอยู่คนเดียวครับผมจะอยู่คนเดียวผมมั่นใจว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่สวยที่สุดและได้ขึ้นหน้าปกแน่เลยครับเดี๋ยวพี่ริต้าจะลองดูนะครับเจเจมาทำอะไรคะเนี่ยเจเจบอกว่าผมจะเดินไปเดินมาครับแคปเทนคนเดียวนะคะบ้านยี่สิบสามรู้สึกเหมือนเน็ตจะไม่ค่อยดีนะคะทุกคนคือฝนมันค่อนข้างที่จะตกกำลังจะหนักนะคะก็เลยเน็ตก็จะกระตุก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 นิดนึงนะคะพี่ลิต้าค่อนข้างปวดน้องนิดนึงนะคะเราไปดูกันว่าพวกที่เหลือเขาทำไงกันบ้างนี่ของอะตอมนะคะแปลงอะไรเนี่ยมันสำปะหลังไม่ใช่นะคะข้าวโพดแปลงข้าวโพดเออเนี่ยพี่ลิต้าชอบความเป็นสัดเป็นส่วนนะมันเหมือนให้ feel เหมือนเกมใน วาย แปดเลย <laughs> แปลงผักในเกม วาย แปดนะคะทุกคนเคยเคยเคยเล่นบ้างจริงๆพี่ลิต้าชอบพวกแบบเกมปลูกผักมากเลยนะแต่ว่าพอเป็น Roblox แล้วอ่ะมันดูครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะพี่ลิต้าว่าหรือหรือบางทีแล้วพี่ลิต้าอาจจะยังไม่ติด <laughs> พี่ลิต้าควรไปเล่นบ้างนะคะจะได้ติดบ้างเลิกกักแล้วรักก่อนหน้าเตงน้องเมธฮัลโหลน้องเมธทำอะไรคะเนี่ยน้องเมธพี่ลิต้าให้ทำสวน <laughs> พี่ลิต้าให้ทำสวนน้องเมธทำอะไรคะเนี่ยฮะ ทำอะไรอะไรเนี่ยสนามแข่งรถเหรอพี่ริต้างงมากเลยอันนี้บ้านน้องอ้อนนะคะพวกทำเดี่ยวเนี่ยเดี่ยวทั้งหลายเนี่ยเดี่ยวกันหมดเลยนะแล้วพี่ริต้างงมากว่าพอพอได้ไงอะพอพอได้มันจะอลังการได้ไงถ้าน้องทำเดี่ยวอะเนาะจูจี้ต่างดาวนะคะยังเป็นเสื้อริต้าคิทแคทคอลเลกชันเก่าอยู่ <laughs> อ๋อพี่ริต้าก็ใส่คอลเลกชันเก่าเหมือนกันนี่หว่าต้นถั่วต้นเห็ดต้นไม้ไผ่ถือว่าฉลาดมากเลิกกักแล้วรักก่อนหน้าเตงโอเคตอนนี้เรามีบ้านหลังหนึ่งที่เสร็จแล้วนะคะหลังจากผ่านไปแปดร้อยล้านปีนะคะ <laughs> คือบ้านของจูจี้นั่นเองจูจี้บอกจริงๆก็ไม่ได้อยากเสร็จหรอกค่ะแต่ว่าพอเต็มแล้วเห็นปะเนี่ยนี่นี่สร้างไม่กี่อย่างเองนะแต่พอเต็มแล้วพี่ริต้างงมากเลยนะคะเราไปดูของน้องจูจี้นะคะจูจี้บอกของเต็มแล้วนะคะอันนี้เป็นต้นข้าวโพดนะคะนี่เป็นไร่ข้าวโพดเนาะแล้วก็มีต้นแอปเปิ้ลเอ้ยทำน่ารักนะคะลูกแอปเปิลแอปเปิลมีต้นถั่วนะคะต้นไม้ไผ่เออทำเหมือนอยู่นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผักออร์แกนิกมากมายนะคะแล้วก็มีรถขนส่งผักด้วยนะคะต้นมะพร้าวนี่ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องจูจี้นะคะพี่ริต้าให้น้องจูจี้ไม่ดิ <laughs> ต้องต้องให้ เอฟ ซี โหวตสิอะเอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบนะคะสวนนะคะของน้องจูจี้นะคะฝากโหวตให้น้องจูจี้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าโหวตให้สวนของน้องจูจี้โอเคเลยเสร็จแล้วงับจูจี้แล้วก็บ้านยี่สิบสามเสร็จนะคะเราไปดูบ้านยี่สิบสามกันน่าจะเป็นของแคปเทนนะคะนี่คือน่าจะพบเต็มแล้วแหละอยู่หนึ่งคนแต่ว่าใช้พบได้คุ้มค่าอยู่เด้ออันนั้นเราไปดูกันนะคะของน้องแคปเทนนะคะอยู่คนเดียวเลยนะคะนี่นี่คือสวนนะคะของน้องแคปเทนนะคะโอ้โห my god นะคะมีแบบที่ให้นั่งชิลนะคะมีม้าหินประมาณนี้ด้วยแล้วก็มีบ้านร้างนะคะ <laughs> บ้านร้างนี่อ๋อมันเป็น feel แบบบ้านแบบกระท่อมปลายนา feel อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าถือว่าสวยอยู่นะก็สมคำร่ำลือนะคะแคปเทนไม่ทำให้ผิดหวังนะคะคิดดูสิว่าเขาเนี่ยเกยอาณาเขตนะคะมาถึงข้างนอกเลยเรียกได้ว่าใครที่อยากสร้างบ้านตรงนี้สร้างไม่ได้นะคะเพราะน้องเกยอาณาเขตมาถึงขนาดนี้เลยนะคะมีสวนม้าด้วยเรียกได้ว่าเล่นใหญ่มากๆเลยนะคะนี่นะคะอันนี้ก็คือสภาพโดยรวมนะคะพี่ริต้าถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะมาลุ้นกันว่าน้องจะได้ขึ้นปกไหมนะคะบ้านสุดใหญ่อลังการเลิศล่านภาลัยของน้องนะคะสุดเล่นใหญ่นะคะเอาเป็นว่าใครที่ชอบนะคะการตกแต่งสวนนะคะของน้องแคปเทนนะคะฝากโหวตให้น้องแคปเทนด้วยนะคะนี่อันนี้คือภาพรวมสวนนะคะเรียกได้ว่าแปลงใหญ่มากทีเดียวเชียวนะคะต่อไปบ้านสิบสองเสร็จค่ะไปไปบ้านสิบสองกันต่อนะคะนี่อันนี้บ้านสิบสองของน้องมีนนะคะต้นไม้ทุกต้นได้รับแรงบันดาลใจจากแบบ Grow Garden นะคะอ่ะเราไปดูกันนี่อันนี้คือแครอทนะคะแครอทแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอัญชันเหรอคะสีน้ำเงินใช่ <laughs> แล้วก็มีต้นอะไรไม่รู้แดงน้ำตาลน้ำตาลในแอปเปิลปะนี่แล้วก็เอ้ยไอ้น่ารักนะคะ พี่ริต้าชอบต้นนี้นะคะ ต้น feel แบบ rainbow เรนใจ น่ารักนะคะ อันนี้มันเหมือนมะเขือเทศหรือพริกไหมเออ แล้วก็มีตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เออ สร้างดึงคนแบบน่ารักน่ารักนะคะ โอเค ของน้องมีนเสร็จค่ะ ก็ใครที่ชอบนะคะ สวนนะคะ Grow Garden นะคะ มีน Garden นะคะ ก็ฝากโหวตให้น้องมีนใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะสวนของน้องค่อนข้างออกมากินพื้นที่หน้าบ้านน่าดูเลยนะคะสวนน้องอลังการนะเนี่ยอยู่คนเดียวก็อลังการได้นะเนี่ย เออ ตึงอยู่เด้อ เหมือนอะตอมจะพร็อพเต็มแล้วอะตอมพร้อมไหม เห็นว่าพร็อพเต็มเต็ม โอเค ไปตามคิวนะคะ ตอนนี้บ้านหลังที่สิบเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูบ้านหลังที่สิบกันของใครเนี่ย อ้าวทำไมไม่เจอหลังที่สิบอะหรือหลังที่สิบไม่มีอยู่จริง หาบ้านหลังที่สิบไม่เจอฮัลโหล น้ำหอม บ้านไหนหาไม่เจอ เอาดี น้ำหอมบ้านหลังที่สิบไม่มี น้ำหอมบ้านไหนเนี่ยสิบแปดค่ะ อ๋อ บ้านสิบแปดโอเค โอเค นี่ ฟอรันน้ำหอมแอนเดอร์น้ำมนต์นะคะ ลบชื่อให้ทีค่ะ นี่ อันนี้นะคะคือบ้านของน้องน้ำมนต์น้ำหอมแอนเดอร์ฟอรันนั่นเองนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่ใช่บ้านดิเรียกว่าสวนนะคะ สวนกองกอย เน้นตกแต่งนะคะ นี่นะคะ สมาชิกเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะอ่ะเราไปดูข้างในกันนี่ นี่สวนอะไรเนี่ย สวนฟักทองนะคะ ฟักทองแตงไทยนะคะ พี่ลิต้าบอกของบ้านอื่นว่าเป็นแครอทป่ะ ฟักทองแตงไทย อันนี้ข้าวโพดนะคะ สวนข้าวโพดน่ารักน่าชังนะคะ นี่ ตรงนี้มีที่ให้พื้นที่พักผ่อนอย่างจุดนั่งพักผ่อนนะคะ สวนแบบไฮเซอร์นะคะ อันนี้เป็นแบบห้องเช่า something <laughs> ห้องเช่ามาอยู่ในนี้เหรอ ห้องน้ำก็มีนะคะ แล้วก็มีอ่ารถด้วย นี่อะไรอะร้านขายผลไม้ออร์แกนิกน่ารักมากเลยนะคะ แล้วน้ำพุของน้องก็คือสวยมาก ยิ่งใหญ่อลังการเลิศล่านภาลัยมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้ ก็ใครที่ชอบนะคะ การทำสวนนะคะของทีมนี้นะคะ ให้โหวตให้ทีม ทีมอะไรเนี่ย มีชื่อทีมไหม <laughs> ฟอรันน้ำมนต์น้ำหอมโหวตให้ทีมอะไรดีโหวตให้ทีม Garden Kit Kat ละกันค่ะ เออโหวตให้ทีม Garden Kit Kat นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ บ้านหลังที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดเสร็จ น้องอะตอม นี่ ว้า love you น่าจะพร้อมเต็มแล้วนะคะ น้องอะตอม สวนข้าวโพดนะคะ สวนฟักทองแตงไทย ฟักไทยแตงทองนะคะ อุ้ยน่ารักน่าใจอยู่เด้ออะตอม อุ้ยอะตอมแต่งตัวน่ารักมาก มีก็จะมีโล่งๆประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยสวนอันนี้เหมือนของน้องมีนเลยนะคะ น่ารักมากเลย แปลว่าใน Grow a Garden นี่มันมีต้นนี้จริงๆนะเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันเรียกว่าต้นอะไรใครรู้ช่วยบอกทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ พี่นิต้าไม่ได้เล่น Grow a Garden นะคะ โอเค ใครที่ชอบเอ่อการทำสวนนะคะ ของบ้านน้องอะตอมฝากโหวตให้บ้านน้องอะตอมด้วยนะ ต่อไปบ้านสิบเก้านะคะ ของน้องน้ำหนาว นี่บ้านสิบเก้าของน้องน้ำหนาวนะคะ นี่ว้า love you ดูซิเป็นไงบ้าง มีต้นไม้นะคะ หลากหลายสีกันเลยทีเดียวเชียวนี่ แล้วก็มีที่นั่งนะคะ พักผ่อนใจนะคะ ที่กระท่อมปลายนาด้วย น่ารักนะคะ เออ มีความสวยแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่รงไม่รกนะคะ เออ แล้วก็นี่นะคะ เก็บรายละเอียดของหลังรถได้ดีเลยนะคะ มีการแยกเป็นสัดเป็นส่วน มีตะกงตะเกียงนะคะ มีสวนอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น beginner ในแมป Grow Garden ดีนะคะ ถือว่าทำได้ดีนะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะ การตกแต่งสวนของน้องน้ำหนาวนะคะ ฝากโหวตใต้คอมเมนต์ด้วยนะ คืองงมากว่าน้องที่ยังไม่เสร็จนี่คือพ็อปยังไม่เต็มอีกเหรอคะ งงมาก <laughs> น้องที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวพ็อปยังไม่เต็มเหรอคะ บ้านหลังนี้เอาไปแล้วนะคะ หลังนู้นเอาไปแล้ว เหลือหลังไหนนะ หลังนี้ก็เอาไปแล้วค่ะ เหลือเนี่ยหลังโทมัสเนี่ย นี่นะคะ โอ้โห อลังการยิ่งใหญ่นะพาลัยมาก เหลือหลังโทมัส แล้วก็มีหลังไหนอีกนะ เมธก็น่าจะยัง สไปก็ยัง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหลือของสไปนะคะ ส่วนอ้อน อุ้ย เป็นสัดเป็นส่วนมาก แล้วก็เมธนะคะ เฮ้ย ทำเร็วเหมือนกันนะ ตอนแรกที่ที่พี่ริต้าถามว่า ที่พี่ริต้าบอกเมธว่า เมธครับพี่ริต้าให้มาแข่งทำสวนนะคะ ที่น้อง เอ่อ มัวแต่ทำลูกสวนสีฟ้าเยอะๆข้างหน้าบ้าน แล้วสวนไม่ตกแต่งเลยอะ นี่น้องทำเร็วเหมือนกันนะ เหลือสามสี่คนค่ะ เหลือแค่สี่สวนเท่านั้น ระวัง ระวังพ็อปเต็มนะฮะ ไม่ดิ ระวังเผลอกดลบพ็อปนะฮะ ระวังหลุดนะฮะ ขู่น้องไว้ก่อน น้องบอกว่าบ้านสิบสามเสร็จแล้วค่ะ โอเค บ้านสิบสามคือน้องสไปซ์มาแล้วค่ะ ส่วนของน้องสไปซ์ Kit Kat Garden นะคะ Welcome Kit Kat Garden นะคะ สวยงาม บ้านพักชาวสวนนะคะ มีสวนฟักทองที่พี่ริต้าเรียกแครอทนะคะ <laughs> แล้วก็มีสวนผลไม้ ไม่ใช่สวนผลไม้ เป็นร้านขายผลไม้นะคะ โอ้ แปลงสวนน้องมีแค่นี้สินะ อ๋อ แปลงสวนน้องมีแค่นี้นะคะ แล้วเราจะเน้นเป็นการตกแต่งนะคะ มีฟาร์มม้าใดๆด้วย มีฟาร์มม้าใดๆด้วยนะคะ แล้วก็มีรถนะคะ โอเค มีต้นมงต้นไม้นิดหน่อยนะคะ ตกแต่งสวยงาม โอเค ใครที่ชอบการตกแต่งนะคะ ของน้องสไปนะคะ ฝากโหวตให้บ้านน้องสไปใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ทางออกหลังสวนนี่มีแบบโซนแคมปิ้งนกแก้วใดๆด้วยนะคะเนี่ย โอเค บ้านน้องอ้อนเสร็จแล้วนะคะ บ้านสิบห้าไป บ้านน้องอ้อน นี่ สวยงามค่ะ ว้าว เลิศนะคะ เลิศ น้องอ้อน ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย ดูแปลงผักของเขานะคะ เป็นสัดเป็นส่วนดีมาก และดูแบบเป็นแบบความที่แบบ handmade สุดๆเลยนะคะ น่ารักหมดเลยนะคะ เก็บรายละเอียดได้ดีมาก คนเดียวเราได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ ส่วนของน้องเนี่ยมีมาถึงข้างหน้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าปังมาก ก็ใครที่ชอบการตกแต่งสวนนะคะ ของน้องอ้อนนะคะ นี่อลังการมากจริงนะคะ ฝากโหวตให้น้องอ้อนด้วยนะ นี่น่ารักมากเลย โอเค โทมัสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อวันนี้โทมัสไม่ใช่คนสุดท้ายนะคะ โทมัสนะคะ บ้านยี่สิบสองนะโอ้โห อลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ สวยงาม เล่นใหญ่ เล่นใจ มีทั้งโทมัสโทบันจินนี่นะคะ โอ้โห สมาชิกเยอะแยะไปหมดเลย สวยงามนะคะ เหมาะสมกับการเป็นหน้าปกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ Kit Kat Nature Garden นะคะ <laughs> น่า น่ารักมากเลยค่ะ คือพี่ริต้าจะบอกว่าอย่างบ้านโทมัสอ่ะ คือเขาอ่ะใช้โทโทมัสสองตัวเลยโทมัส and โทบันเลยค่ะจินนี่ก็ใช้แอคสำรองเหมือนกัน เท่ากับว่าบ้านหลังเนี้ยสวนแล้วเนี้ยใช้สี่คนเลยนะคะ คือสมาชิกเยอะมาก อย่างที่ทุกคนเห็นถึงความอลังการนะคะ คือมันสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าก็ใช้คนมากเช่นกันนะคะ แล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามาก แล้วก็น้องจงภูมิใจตัวเองนะคะว่าน้องทำได้ดีมากเลยนะคะพี่ริต้าชื่นชม เราไปดูข้างในกันนี่ไปดูข้างในกัน มีสวนแอปเปิ้ล มีบลูเบอร์รี่นะคะข้าวโพดมะเขือเทศนะคะ มีสวนผักใดๆแล้วนี่คือแบบน่ารักมากอันนี้คืออะไรอะต้นเห็ดนะคะ mushroom something แล้วก็มีขายอุปกรณ์ทำสวนด้วย อย่าเรียกว่า Shopee เรียกว่า Lazada น้องล้อเลียนพี่ริต้านะคะ ร้านขายดอกไม้นะคะ น่ารักมากเลิศนะคะเลิศทุกจุดเลย สวนแปลงผักน้องน่ารักมากจริงนะคะ เฮ้ยพี่ริต้าชอบตรงนี้ ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยมาก น่ารัก น่ารักมาก เออ ตรงนี้สวยมาก น่ามาถ่ายรูปนะคะ เออ สวยสวยสวย ตรงนี้สวยเลยอะเนี่ยเขามีแบบสวนดอกไม้ด้วย คือ detail อะไรต่างๆ คือโทมัสไม่ทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆ สวยงดงามมากค่ะ ก็ใครที่ชอบนะคะ สวนของบ้านหลังนี้นะคะ เออฝากโหวตให้สวน Kit Kat Nature Garden ด้วยนะคะ เขียนให้ถูกเลยนะคะ <laughs> Kit Kat Nature Garden นะคะ เขียนได้ถูกด้วยนะ สวยงามมาก ร้อยล้านเต็มสิบ สวยเกินนะคะ เพราะเพราะว่าสวยเกิน นี่ใครเนี่ย โทมัสโทบันหรือใครเนี่ย สวยทุกสวนเลยเก็บรายละเอียดดีมากค่ะ เมธเสร็จยัง ไปบ้านสุดท้ายนะคะ สิบเอ็ด ของเมธนะคะ นี่ บวมเต่งนี่แหละ signature สวยงามมากนะคะ นี่บ้านน้องเมธสวยงามตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ เรียกว่าเป็นวิถีชาวบ้านมาก สวยงามแปลงผักอะไรก็เป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วนนะคะ มีรถเป็ดรถห่านร้านขายอุปกรณ์ทำสวน บ้านพักชาวสวนใดๆร้านขายอาหารม้านะคะ เก็บรายละเอียดทุกอย่างดีมาก แล้วก็ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนเหมือนแดนจกส้มตำสวยงามมาก เออดีเลยนะคะ ก็ใครนะคะที่ชอบสวนของบ้านเมธนะคะ นี่บ้านเมธสวยงามแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ฝากโหวตให้น้องเมธใต้คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งตกแต่งสวนในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าคลิปของพี่ริต้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย